สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงชาแนล
ทั้งสองฝั่งนะคะทางกองการศึกษาของเราได้เตรียมน้ำให้กับ เอ่อพี่ๆชุมชนทุกท่านแล้วนะคะนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงชาแนลนะคะ
บริการให้กับทุกท่านค่ะ
คนนี้อ่ะ คนนี้เห็นตั้งแต่เล็กๆแล้ว
เอ่อมีนักเรียนนะคะพร้อมเพรียงกันมากๆเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะ ที่ตอนนี้ก็อยู่มาเตรียมตัวรอกันแล้วนะคะ เพื่อเอ่อที่จะนำขบวนนะคะในส่วนของการจัดกิจกรรมขบวนแห่วันสงกรานต์นะคะ
สวยค่ะ
จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกียรติสุวรรณค่ะ แล้วก็จะมีรถ
ค่ะบรรยายนะคะ
ชาตินะคะ
พี่น้อง
ถึงสองคันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ
เอี่ยม เกษตร
คณะท่านผู้บริหารนะคะ
สุวรรณ เหมือนเดิม
แล้วก็จะมีขบวนแห่ของชุมชนของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วนะคะรบกวนนะคะชุมชนท่านไหนนะคะในส่วนของเวลาที่คือยังไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของเวลาของเราก็เชิญได้เลยนะคะสำหรับชุมชนไหนที่มาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมมาลงทะเบียนได้เลยค่ะ
ฝรั่งก็มีนะคะ คนต่างชาติอึ้ง ต่างชาติอึ้ง คนจะเป็นลมนะคะพี่น้อง ต่างชาติอึ้ง
หนึ่งค่ะอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายเลยนะคะและก็สำหรับเอ่อชุมชนท่านไหนที่อยากจะรับในส่วนของน้ำค่ะ
เฮ้ บรรยากาศ
เรามีจุดบริการน้ำดื่มที่บริเวณประตูทางเข้ามีทั้งสองถังนะคะ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศบรรยาย
สามารถเดิน.